อุ้ยโอ้โหควันขึ้นอ๋อ เฮ้ยรถมาไอ้หลังรถมาเร็วเข้ามาเร็ว
เอาไปไม่ได้
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม JAME NT นะครับผมแล้วก็ แหมไม่ได้จับนานดูใหญ่เลยนะมึงคิดถึงก็วันนี้เดี๋ยวพาไปทำอะไรมันๆกันอีกหนึ่งครั้งในวันนี้นะครับ
คิดถึงมัน
ครับ
ผมก็ผมอยากจะรู้ว่ารถน้ำมันกับรถไฟฟ้าเนี่ยอันไหนมันจะเร็วจะแรงกว่ากัน
ไฟฟ้าต้องเร็วกว่าแล้ว
ผมว่า น่าจะเป็นไฟฟ้าว่ะเพราะว่าต้นมันจัดกว่า
ทำไม มันอยู่ที่คนออกด้วยนะเว้ย
ถ้ากูออกไม่ดีน่ะกูดูไม่ดี
อ้าวกูสอนไปแล้วนี่กูสอนไปทั้งคู่แล้วนี่
ครับ
ครับ
ว่าการออกตัวเป็นยังไงรถไฟฟ้า
การออก
ได้
กับรถน้ำมัน
ไฟฟ้าผมจำได้
ผมได้เสมอผมพร้อมเสมอ
รถน้ำมันเป็นยังไงผมสอนไปแล้วผมเป็นครูคุณใช่ไหม
จำได้หมดแล้ว
มน เนี่ย
คน
ไปไหน
มึงดูอะไรเนี่ย
กินเหล้าว่าวันเนี้ย
โอ้ยกูไม่ได้กินกู กินกูซีสะซีสาย คนที่ตากแดดยิ่งร้อนน้ำก็ท่อมมาเช้ากูกินสองแก้ว
แล้ว น้ำท่อมล่ะ กินยังเมาไหม
กินแต่วันนี้กูยังไม่กิน
เดี๋ยวผมเอา
ไหนอยู่ตรงไหน
ในบ้าน
อยู่ในตู้อ่ะ เมื่อเช้ากูกินแก้วหนึ่งแล้วตอนจะกลับอีกแก้วหนึ่ง
กินไหม เอ้ย
เฮ้ยนิ้วอะไรอ่ะ
แล้วมือทำไมให้อย่างนั้นเมื่อกี้
อะไรอะไรอะไร อะไรเล่า
มามาเอา
ไปเจอกันอาบน้ำอาบแต่งตัวมาจะทำให้กิน กลับมากันที่เดิมนะครับผมอยากจะรู้ว่ารถน้ำมันกับรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ตัวขี่วันนี้ก็มี2คนคือลูกน้องผมเองก็มีไอ้แล้วก็น้องหลังนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันที่สนามของเรากันเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับผมวันนี้มีตากล้องมือใหม่มาฝากตัวฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด
ครับ
subscribe ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
อ่าฮะ
subscribe ด้วย
เอ้ยเขาเป็นนักวาดรูปนะคุณบอกให้
ใช่ใช่เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูไม่ หมดแล้วเอาผมไปเดี๋ยวเราวับกันไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับผมไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้เราไม่หยุด
อย่างนี้ไหมครับ
เฮ้ยมึงพูดแทรกทำไม ไอ้เดี๋ยวก็ทืบตรงนี้แหละ อย่าไปทำมันอย่าไปทำร้ายมัน
ขอโทษได้ไหมล่ะ
กูมันมานาน
อย่าไปทำร้ายมันได้ไหม พี่ขอละ ให้มันเป็นคนดีๆสักวันเถอะ
เอาสิ
นะผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ต้นกระรอกของเรา
อารมณ์ไม่ดีแล้ว
Racing ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เรียกว่า
สนามแข่ง
ผมจะเปลี่ยนชื่อมันใหม่ว่าเป็นต้นกระรอก Racing Circuit
is wrong
ประมาณนั้นนะครับผม
สะบัดตับ
เดี๋ยวรอรถไปเลยทำไมวันนี้ดูเหมือนว่าจะมีรถเยอะวะ
ตอนนี้ ใช่คือสนามเรามันดังแล้วไงแล้วคนแบบเอามาซ้อมเอารถมาซ้อมกันไง
เผื่อพวกเขา คนแก่คนอะไรก็เอารถมา
เอารถมาซ้อมเมื่อกี้ก็ขี่ฟีโน่อะไรนะ
ซ้อมกัน เออปีโน่นั่นประมาณลูก77
ครับผมตอนนี้
ตรงนี้มันชื่ออะไรนะครับ
สนามต้นกระรอก
อันไหนคือต้นกระรอกฮะ
ไม่มีมีแต่ยูคา ก็ผมเลยเปลี่ยนชื่อมันนี้ไงผมจะเปลี่ยนชื่อมันว่าเป็นสนามยูคา Racing Circuit
ยูคา Racing ได้นะได้นะ
เนี่ยเท่ไหม เนี่ย
ได้อะมีแต่ยูคานะ
จะเปลี่ยน
ใช่
จะเปลี่ยนชื่อสนามแล้วเป็นสนามยูคา
ยูคา
Racing Circuit นะครับผมของ
ได้
B by JAME NT
ของแก๊ง NT แล้วกันเอางี้
ผมจะสร้างตรงนี้ให้เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเรา
ไม่ใช่รถแห่
ไม่มีเพลงเลยมันไม่มี
สนามเรามีรถแห่ด้วยนะ
คือเขาข้างในเขาจัด meeting กัน
ใช่อ๋อ meeting แล้วก็เรื่องเครื่องเสียงนะ
เป็น meeting รถรวม
ไม่ได้
สนั่นมิวสิกเนี่ย <laughs> ชื่อสนั่นมิวสิกเนี่ยจ้างได้ใครไม่รู้ แล้วผมวันนี้เราถึงแล้วยูคา
แต่ว่า
Racing Circuit นะครับผมวันนี้ก็จะให้หลังขับลอง test กันผมก็จะแพร่มอยู่แถวๆนี้แหละไปเริ่มยังเอายัง
เอาเดี๋ยว
เอาสัก 2-3 รอบไป เกียร์อะไร เกียร์สองแล้วเกียร์สองเกียร์สองจะสู้ได้เหรอ ขับได้กี่เจ็บไม่กี่หมายแล้ววะ เฮ้ยกูขับได้ไหมเนี่ย เบิร์นเบิร์นเบิร์น
อุ้ยโอ้โหควันขึ้น
พร้อมยังพี่ตุ๋ยข้างหน้าเลยพี่ตุ๋ยข้างหน้าเลย
ไป
นี่เลยพี่ตุ๋ยนี่เลย
รถหลังรถหลัง
เฮ้ยรถมาไปทางรถมาเร็วเข้ามาเลย
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
กูยางแบบเหนียวจัดอะ
แล้วเสียงอะไรก้องแก้งก้องแก้งเนี่ย
นี่ ยางมันเหนียวมากพี่ ดูดิ ยางโคตรเหนียวอะ
ขออีกทีขอเบิร์นอีกที
พร้อมยัง
ไปไหนได้
เอา เอา พอ พร้อมยังดูเบรกดูเบรกพร้อมยัง
เฮ้ย
ฮะ เป็นไร เป็นไร
รถกูจะพัง
หรือเปล่า
ไม่เมื่อกี้ขึ้นเกียร์สองแล้วแล้วมันก็กลับมาเกียร์หนึ่ง
มึงกลับเป้าดิ
ใช่เหรอ
มึงอย่ามาหลอกคนดู
โดน
แล้วเมื่อกี้เฮียนั่นออกก่อนอีกยังไม่ทัน
ในรังแดก
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาข้างในมาล้นมา
ถึงสามเลย
ยอมรับบอกก่อน
ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ยอมรับบอกก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
โดน เสียหน้านะโดนในรังเนี่ย
อันนี้พวกเราคันหนึ่ง
มึงมาเฮียอะไรชิด
พี่ครับสวัสดีครับ ครับ
มึงมาคิดอะไรกูเนี่ยเดี๋ยวก็เบียด
ชิดไปมันชิดไปครับดีๆครับดีๆล้นมา
และยังขับโง่ๆอยู่ด้วย
เอาเร็วตอนนี้โล่งๆ
พร้อมยัง ออกเลย ประมาณพอๆกันถ้าได้สายตานะในกล้องอาจจะมองไม่เห็นประมาณพอๆกันกินไม่หนีกันแต่รอตอนกลับมา
พอๆกันนะ เดี๋ยวต้องถามนะแต่เหมือนรถไฟฟ้าจะออกตัวไวกว่าเนอะ
ใช่ใช่มันไม่รอรอบไงพี่มันออกแล้วมันออกเลยไง
อ๋อเป็นมอเตอร์เนาะ
ใช่ เดี๋ยวผมขับไปดูดีกว่า
ขับคันไหน
นี่คันไฟฟ้านี่เดี๋ยวผมขับเอง
อ๋อ
เป็นไงล่ะหนีกันไกลไหม
มันติดกันอ่ะแล้วผมก็เริ่มเบรกผมรู้แล้วว่า
อ๋อ มันก็ไม่ได้หนีกันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันหนีกันไหมแบบช่วงต้นๆกลางๆ
มันอยู่ประมาณกลางคันผมอ่ะ
อ๋อก็ไม่ได้ไกลกัน
ก็ไม่ได้ไกลมากแต่ก็คือกูชนะ
เอาหลังลงมาหลังไปปล่อยตัว
นี่วิธี burn ยางของผม
ไหน
เจมส์พี่เจมส์ขาตั้งพี่
เบิร์นยางรถไฟฟ้า
เจ็บเหนียวแล้ว
เจมส์ขาตั้ง
ยกตูดยกตูด
ตั้งขาตั้ง
เออเอาไว้นั่นแหละยกตูดยกตูดเอายก ยกยัง
ยกไม่ขึ้น
ยกดิ ยกดิ ยกดิเอา
คือต้องพยายามยกอะ
ยกดิเอายกดิ เอายกดิ โอ้ยไม่ burn เลยเอามา
เอาหลังปล่อยตัวหลังไป
เย้จ้า
เป็นไงครับจากที่เห็นคือใครกิน
เขาไม่ฟังผมเลยอ่ะ
<laughs>
ผมบอกว่าหน้านำ
เหรอ
หน้ามันนำหน้าไอ้นำ
นำเยอะป่ะเมื่อกี้
ก็นำหน่อยนึงอ่ะพี่
สู้แม่งไม่ได้ตัวหนักผมเลยแบบให้คนอื่นขับให้ไง
<laughs>
ผมสู้ไม่ได้
ผมจะบอกว่าเมื่อกี้หน้าคุณไอ้นำไปหน่อยนึง แต่ผมเห็นนำเลยผมไม่ยอม
ตัวผมหนักกว่าผมเลยสู้มันไม่ได้แต่พอไอ้มันขับปุ๊บแม่งตัวเบาแม่งก็ไปเลยผมสู้มันไม่ได้จริงๆเพราะว่าตัวผมหนักจัดเลย
ไม่เกี่ยวรถนะ
ก็คือสรุปวันนี้ผมชนะ
ใกล้มึงชนะแหละเพราะว่ารถมึงแรงกว่าแต่ไอ้หลังขับมันก็ไม่ได้หนีกันนะเว้ยนะ
อยู่ที่กด แต่มันโง่
คือมันเกี่ยวที่รถว่างั้น
มานี่มานี่ อย่าพูดพร่ำทำเพลงรถเดี๋ยวมันแรงอยู่แล้วนะมึงขับไปได้เองฮะกูสอนมึงว่าไงฮะ
ไม่ผมพยายามบิดจนปากแล้ว
มึงต้องบิดไอ้แขนพับไปยันข้างหน้าเลยอย่างนี้เลยนี่
เอาเดี๋ยวรถกูล้ม
โอ้ยล้มขาตั้ง
รถกูล้ม
หนี
มึงพูดไม่ฟังเลยว่ะ
ไม่กูไม่รู้ว่าขาตั้งมันจะพับ
เนี่ยครับประมาณนี้ทุกคนวันนี้ก็สู้มันไม่ได้ขอทำก่อนได้ไหมล่ะ
ก็คือ รถไฟฟ้ามึงก็สู้กูไม่ได้
ทำไมอ่ะ
วันนั้นมึงเห็นในคลิปไหมโดนแดกมึงยังบอกโอ้รถมันแรงจริงอยู่เลย
รถใครแดก
รถกู
ไอ้กูขับเองนะว่าไอ้หลังขับล่ะไอ้หลังตัวเท่ามึงนะ
ไม่ใช่เมื่อวันนั้นที่เราไปหมอบกันนะ
กูรู้แล้วดูตัวผมอ่ะ หนักกว่าพ่อมันอีก หนักกว่าพ่อมันอีกเอา
เอ้ยไม่เกี่ยวดีรถ
แล้วพ่อไอ้หลังขับมึงพูดไหมมึงพูดยักไอ้หลังคุยทำดิ
มึงไม่พูดบ้างไหม
เอามาอีกปะล่ะไอ้สามคันยังสู้ไอ้หลังคนเดียวไม่ได้เอาวันนั้นอะ
วาย โดนกูอยู่เนี่ย
สามคันยังสู้ไอ้หลังคนเดียวไม่ได้
มึงจะดึงทำไมเนี่ย
เอาวันนี้กูยอมมึง
ต้องยอมอยู่แล้วไปหาตัวขับใหม่มาด้วยนะรถมึงอ่ะ
กูสู้ไม่ได้ บอกเลยไอ้แพนด้าเจอกูป่ะ
ไอ้แพนด้าเยอะเปล่า
ไอ้เหี้ยเอาเลยป่ะเดี๋ยวกูกลับไปเอามาเลยเนี่ยเอาป่ะไอ้เหี้ย
ไปกลับมาไป
ไม่ต้อง
เอามากลับมา
วาย
ละหลังดูก็นี่ก็รู้แล้วกลัว
นี่ ขนาดรถกูแบบว่า
อะไรแบบอะไรอีกอะไร
ต้น แบบดรอปหน้านี่
มันคิดอยู่ว่าจะพูดอะไร
ยังแดกได้เลย
อ๋อโอเคมันคิดอยู่เฮ้ยอะไรอย่าเรื่องดิเฮ้ยอย่าเรื่องมึงอย่าหาเรื่อง
ก็กูชนะเอาง่ายๆกูไม่ร้อนตัวเหี้ยหรอกว่ากูชนะ
คุณโดนหลังนะรอบแรกคุณโดนน้องหลังนะ
ไม่แต่มันออกก่อนนะพี่
อ๋อมันออกก่อนเหรอ
เอางี้ไหมล่ะ
มันยังยอมรับอยู่เลยว่ามันออกก่อน
แปลรถไฟฟ้ามาแข่งกู
กูไม่เอาแล้วกระจอกอย่างมึงกูไปแข่งกับคนอื่นดีกว่า
เดี๋ยวกูนำริ้วเลยรถไฟฟ้า
เอางี้แข่งกับเจ้าของรถเองดีกว่า
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมึงกับกูเจอกันในสนามเลยกูพาไปสนามเลย
เอาไหม
แล้วคลิปหน้ากูพามึงไปสนามแน่
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวรถกูก่อนมึงเห็นไหมพังไปคันหนึ่งแล้วดูคลิปพี่ตียัง ดูยังจะเปลี่ยนให้มันแรงกว่าคนอื่นเป็นไงล่ะกูบอกแล้วพังเลยครับผม โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้เจมนะครับผมชอบคลิปแบบไหนอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ลงมาใต้ล่างแต่คลิปตกปลาเราเจอกันแน่เจอแหล่งละไปตกชะโดกันเดี๋ยวนะครับผม
เดี๋ยวไปสาซื้อคันใหม่ก่อนไกลหักไปแล้ว
ไกด์หักเดี๋ยวเราดูคลิปตกปลากันชิวๆเดี๋ยวพาพี่ตุ๋ยไปตกปลาด้วย
จะไป
ไปพี่
เยอะๆๆๆๆๆทุก
เดี๋ยวจัดเลย
เจอกัน
คนก็อยากดูแบบเป็นคลิปตกปลาเบื่อรถกันแล้วบ้างกูยังเบื่อเลยถ่ายคลิปรถเนี่ยกูโคตรเบื่อเลยแล้วผมเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปตกปลาชิวๆกันดีกว่า
ใช่
หาแดกต้นตีนอะไรทุกอย่างเดี๋ยวทำกับข้าวให้กิน
ไป
โอเคครับทุกคนไว้เจอกันบ๊ายบาย
กลับบ้าน
ไป โอ้ยหลังไอ้หลังขับอะไรอย่างนี้ ไอ้หลังมึงขับดีๆรอดกูขับเองมา
ลงสวนนะ ยูคา
อยู่คาเรซิ่ง
พี่ตุ๋ยขึ้นพี่ตุ๋ยขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นพี่เจไป
นี่ก็มาแล้วเนี่ย
โอ้ยเอ้ยมึงรักชักช้าว่ะ